สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้เราเจอกันอีกรอบหนึ่งสำหรับสัญจรการออกไปดูโครงการนะครับต่างๆ กลุ่มที่พวกเราได้ศึกษาเรียนรู้มาแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่โครงการหนึ่งของจังหวัดระยองนะฮะนั่งคู่กับคุณครูโต้ครูปุ๊กน้องคอปเตอร์นะฮะแนะนำตัวอีกทีหนึ่งฮะครูโต้ฮะ
ครับผมครูโต้ครับนายชัชวาลชุ่มตาครับเป็นเจ้าของบ้าน
ใช่ไหม ครับผม
ธารารัตน์ครับที่นิคมพัฒนาระยองครับ
ที่อะไรครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายชิติวัฒน์จุ้มตา ชื่อเล่นชื่อคอปเตอร์ครับ เป็นผู้ช่วยพ่อครับ
ว้าว เอาคุณแม่หน่อย
ค่ะ ชื่อนางสาวชนัดดาเหมวิรัชชัยนะคะ ก็เป็นผู้ช่วยของโต้เหมือนกันค่ะ
โอเคโอเคนะครับอ่ะทีนี้คุยกับครูโต้แล้วกันนะครับก็เราเคยเจอกันแล้วนะฮะกับครูโต้นะครับแต่ว่าวันนี้เรามาดูสถานที่จริงๆว่าสิ่งที่ครูโต้ทำแล้วสิ่งที่พวกเราเห็นภาพไปคือครูโต้เนี่ยโอนโอนโอนเมื่อวานนี่เป็นวันศุกร์นะฮะก่อนที่เราจะไปมอบทุนครูโต้ก็มีโอนอีกหนึ่งหลังหลังไหนนะครูโต้เมื่อวาน
หลังตรงข้ามเลยครับหลังตรงข้ามครับ
หลังตรงข้ามเราอยู่ข้างหลังนี่เพิ่งโอนเมื่อวานนี่เอามือจับดูที่ยังร้อนอยู่ไหม นะสดสดร้อนร้อนนะครับนี่คือผลงานนะฮะผลงานโครงการนี้เป็นโครงการที่เท่าไหร่แล้วครับคุณโต้
เอ่อโครงการนี้เป็นโครงการที่แปดครับ
โครงการที่แปดมีทั้งหมด
มีทั้งหมดสิบครับสิบโครงการครับ
มีสิบโครงการเฉพาะโครงการแปดนี่กี่หลังคุณโต้
สิบโครงการ มีทั้งหมดสิบแปดยูนิตครับสิบแปดหลัง
สิบแปดหลังนะฮะเฉพาะโครงการนี้นะครับเดี๋ยวเรามาไล่เรียงดูว่าสิ่งที่ครูโต้ได้ฝากผลงานเอาไว้บนผืนแผ่นดินแห่งนี้นะฮะต้องต้องบอกว่าพวกเราที่เป็นอาชีพนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเป็นกลุ่มคนที่สร้างความเจริญให้กับท้องถิ่นสร้างความมั่งคั่งให้กับผู้คนไม่ได้หมายความว่าเราจะรวยอย่างเดียวอย่างครูโต้ตอนนี้ถือว่ารวยแล้วนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือว่ากลุ่มที่เข้ามาอยู่ตามบ้านเนี่ยเขาก็มีฐานะดีขึ้นมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นใช่ไหมฮะเป็นชีวิตที่แบบมีความมั่นคงรู้สึกมั่นคงอย่างนี้เขามีบ้านมีบ้านของตัวเองแล้วนึกออกไหมฮะก่อนนี้อาจจะไม่มีหรือหรือมีหลังเล็กกว่านี้อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับนี่คือสิ่งที่พวกเราสร้างไว้พวกเราครูโต้ยังไปสร้างอีกสิ่งหนึ่งนะก็คือว่าจากที่แปลงนี้ที่ครูโต้ซื้อมาอาจจะเท่าไหร่ไม่รู้นะฮะต่อไร่นะครับแต่ตอนนี้ที่ข้างๆนั้นขึ้นไหมครูโต้จากวันแรกที่เรามาซื้อ
ขึ้นแน่นอนครับ
อ่าปกติตอนแรกๆเนี่ยประมาณประมาณการ
ประมาณวาละห้าพัน
อ่าตอนนี้ถ้าถามข้างๆมาเท่าไหร่ละ
ครับ ต้องเพิ่มอย่างน้อยสองถึงสามพันครับ
ก็ประมาณสักเจ็ดแปดพัน
แปดเจ็ดแปดพันได้ครับ
นี่ประมาณสักปีสองปีเนี่ย
ใช่ครับ
อ่าแล้วแล้วเห็นความมั่งคั่งของผู้คนไหมฮะหมายถึงว่าคุณมีที่อยู่ดีๆเนี่ยมีคนข้างๆมาสร้างบ้านล้อมรอบคุณคุณจะกลายเป็นไข่แดงคุณไม่ต้องสร้างอะไรขายเลยที่คุณก็อาจจะอัพขึ้นไปอีกสองเท่าสามเท่าตัวอันนี้คือเขาเรียกว่าอานุภาพหรือว่าคุณูปการของพวกเราที่เป็นนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะครับวันนี้เรามาคุยกับครูโต้เมื่อเราเรียกเขาว่าเป็นครูแสดงว่าอาชีพเดิมก็คือเป็น
ราชการครูครับ
ฮะทั้งคู่เลยกับครูปุ๊กกี่ปีเป็นครูอยู่กี่ปี
เอ่อเป็นครูบรรจุทั้งหมดแปดปีครับ
แปดปี
แต่เป็นครูดั้งเดิมมาเลยสิบสองปี
หมายถึงว่าเป็นครูอัตราจ้างอยู่สี่ปีเสร็จแล้วก็ไปสอบบรรจุ
เป็นครูจ้างอัตราจ้างครับ สี่ปีครับ ครับ
สอบบรรจุได้พร้อมกันเลยหรือเปล่า
เอ่อสอบก่อนครับ
ต้องสอบก่อน
อ่าแล้วก็ครูปุ๊กก็สอบบรรจุได้ทีหลัง
ใช่ค่ะอาจารย์
ใช่ครับ
ครูปุ๊กเจ็ดปีเลยกี่ปี
เอ่อห้าปีค่ะห้าปีปีที่ลาออกพอดีค่ะ
อ๋อครบห้าปีครูครูโต้เป็นแปดปีนะฮะนี่คืออาชีพดั้งเดิมจริงๆหลายคนบอกว่าคนที่ทำบ้านขายคือคนรวยมาก่อนพวกเรารวยมาก่อนครับ
ใช่ค่ะ
เอ่อไม่รวยครับ
ฮะ
อาชีพเอ่อเริ่มต้นครอบครัวก็คือกลางกลางค่อนข้างไปล่างครับ
กลางๆไปล่าง
<laughs> ค่อนข้างออกล่างๆเลยครับ
<laughs> โอเค
<laughs> ครับ
ตอนนี้ก็คือมันเป็นข้าราชการครูก็ไม่ได้มีเงินถุงเงินถังอะไรตรงๆ
ไม่มีครับก็
ตอนเริ่มต้นเริ่มต้นยังไง
เริ่มต้นเลยก็คือศึกษาหาความรู้เองครับ
อืม
ก็คิดเอาว่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมีความน่าสนใจครับแล้วก็ศึกษาหาความรู้เองอ่านหนังสือ
ครับ
แล้วก็ดูใน
อืม
YouTube ดูในพันทิป
ฮะ ฮะฮะ
ตอนนั้นก็ยังไม่มีเมื่อประมาณ หกเจ็ด ปีที่แล้วก็ยังไม่มีคลิปไม่มีใครไม่มีความรู้อะไรมากมายครับ
ครับ อืมอืมอืม
แล้วก็คิดเอาเองว่าสร้างหนึ่งหลังเนี่ยที่ดินเท่านี้
ครับ
เอ่อค่าก่อสร้างเท่านี้ขายเท่านี้ได้กำไรเท่านี้อุ้ยเท่ากับเราทำงานสองปีเลยนะเนี่ยอะไรประมาณนี้ครับ
อื มขายหลังหนึ่งกำไรเท่ากับเราทำงานสองปี
ใช่ครับ
ที่คิดเอาไว้ครั้งแรกอืม
ครับ หาความรู้เองครับแล้วก็ทำหลังแรกขายกว่าจะขายได้เนี่ยอันนี้คือทำแบบงูงูปลาปลาไปเลยครับ
อ๋อหลังแรกเริ่มต้นหลังแรก
ครับก็แปดเดือนครับกว่าจะขาย
ทำทำทำกี่หลังตอนแรกหลัง
หนึ่งหลังครับทำหนึ่งหลัง
หลังเดียวแปดเดือน
ทำหนึ่งหลังแปดเดือนกว่าจะไม่มีวิธีการขายคือไม่มีความรู้ทางด้านการขาย
อ่า ครับ
ก็อาศัยแบบติดป้ายกองโจร
อ่า
องค์การใหญ่ตรงไหนก็เอาไปติดข้างๆเขา
เออเออเออ
ให้เขารับรู้อย่างเงี้ยครับแล้วก็มีลูกค้าเข้ามา
อ่า
ก็กว่าจะได้โอนก็แปดเดือนเกือบเก้าเดือนครับอาจารย์ครับ
ครับ
แล้วก็หลังแรกเสร็จปุ๊บก็ไปเปิดหาความรู้อีกครับ
อืม
ก็ไปเจอคลิปอาจารย์
อืม
ใน YouTube ครับ
อ่าอ่า
ก็เห็นอาจารย์เนี่ยอยู่หน้าอาคารพาณิชย์ของอาจารย์หรือว่าเป็นอพาร์ตเมนต์ใช่ไหมครับอพาร์ตเมนต์ของอาจารย์ก็ดูว่าอาจารย์เนี่ยใช่เวลาจะไปศึกษาใครครับก็คือต้องศึกษาว่าคนนั้นคือของจริงในวิชาชีพนั้นๆนะครับ
ครับครับ อืมอืมอืม
ก็ไปดูอาจารย์ก็เห็นอาจารย์ตอนแรกก็ไม่เชื่อครับว่ามันเป็นจริงเหรอ
อืมอืม
อาจารย์มีคลิปบอกว่าจากเด็กเลี้ยงควาย
ฮะฮะ
นะครับสู่เจ้าของอสังหาริมทรัพย์อย่างเงี้ย
ครับ
ก็ยังไม่เชื่อครับก็ศึกษาไปดูคลิปย้อนหลังจากคลิปคลิปที่หนึ่งคลิปที่สองแต่ก่อนผมไล่ดูหมดครับ
โอ้โห
ไล่ดูหมดดูทุกวัน
ฮะ
ดูซึมซับจนเป็นความรู้สึกเปลี่ยนความรู้สึกเปลี่ยนทัศนคติครับก็เพราะอาจารย์
ครับ อ่า
แล้วก็ไปเอาหนังสือมาอ่าน
ครับ
จะสร้างหลังหลังที่สองที่สามเลยครับก็ไปซื้อหนังสือมาอ่านก็อ่านหนังสือหลังเล่มแรกก็ก็เดินรอบบ้านเลยครับก็
อืม เดินรอบบ้านเพื่ออะไร
นั่งไม่เพราะว่านั่งไม่ติดครับ เพราะว่านั่งไม่
นั่งไม่อยู่กับที่อยู่ไม่ที่ไม่ได้แล้ว
ต้องเดินรอบบ้านเพราะว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นจริง
อืม
สามารถเราเอาความรู้ของอาจารย์ที่เขียนหนังสือเนี่ย
ครับ
สามารถไปต่อยอดให้เกิดรายได้ให้เปลี่ยนตัวเองครับมากขึ้นได้
อืม อันนี้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกี่ปีแล้ว
ประมาณห้าปีที่แล้วครับ
ห้าปีที่แล้ว
ห้าปีที่แล้วครับ
หลังจากนั้นหลังแรกจบไปแล้วหลังที่สองที่สามที่สี่นี่เกิดขึ้นได้ยังไง
ครับหลังแรกย้อนกลับไปนิดนึงครับ
อ่า
ก่อนจะสร้างหลังแรก
อ่า
กู้สหกรณ์ไปซื้อที่ดินโดยใช้เคร้ดิตของแฟนครับ
โอ ฮ่าฮ่า
กู้สหกรณ์ไปซื้อที่ดินเอาไม่มีทุนครับตอนนั้นผมขายรถมือสองอยู่
ครับ
ก็คืออยากว่าจะขายรถคันนี้ได้ประมาณห้าแสน
ครับมือรถมือสองเนี่ยนะฮะ
เพื่อมือสองห้าแสนเพื่อขายยังไงก็ขายได้ครับห้าแสนเพื่อเอาไปสร้างบ้าน
อ่า ครับ
ขับรถไปรถไฟไหม้ครับ
มันเกิดอะไรมันถึงไหมมันอะไรมันชาร์จมันช็อตอะไรมันเป็นอะไร
เอ่อ ก็อยู่ในประกันอยู่ครับขับไปก็ไฟไหม้เลย
อ่า อืมเป็นรถแก๊สเหรอ
เป็นรถแก๊สครับ
อ๋อช่วงก่อนรถแก๊สไฟไหม้บ่อย
ใช่ครับ
ครับผม
ก็ขับรถไฟไหม้ทีนี้ก็ตั้งสติเรียกสติกลับคืนมาเอาใหม่
อ่าครับ
ก็หาทุน
อืม
โดยการยืมหยิบยืมคนข้างครับ
หยิบยืม
ใช่ครับ
เอ่อถามนิดหนึ่ง
ใช้เงินใช้เงินคนอื่นแล้วครับอาจารย์ครับ
เริ่มใช้เงินคนอื่นแล้วถามนิดหนึ่ง
ครับ
หลายคนบอกอาจารย์ไปยืมไหนใครเขาไม่เชื่อเขาไม่ให้ครูโต้ไปพูดยังไงเขาถึงให้
เอ่อให้เขาเห็นว่าเราจะทำจริง
อ๋อเขาต้องเชื่อเราก่อน
ให้ให้เห็นว่าเราจะทำจริงเราตั้งใจจริงๆ
อืม
ว่าเราซื้อที่ดินที่ดินแล้วนะ
ครับ
แล้วตัวเราด้วยครับว่าเราต้องให้ผู้อื่นนะเชื่อมั่นเราจริงๆว่าเราจะทำเนี้ยมันเกิดขึ้นได้นะให้เขามองเห็นโอกาส
ครับ อืม อืม
ก็อันดับแรกก็เริ่มต้นจากญาติพี่น้องก่อนครับพ่อแม่พี่น้องก็โดนมาหมดครับยืมเขามาหกแสนห้าเพื่อสร้างบ้าน
ครับ ครับ อ่า
แล้วก็หลังจากที่นี่ก็มีกำไรครับทีนี้ก็ไปทำต่อ
อืม ครับ
ไปทำต่อทีนี้เราต้องหาความรู้เพิ่มเติมก็ลงคอร์สเรียนของอาจารย์
อืมครับ
ได้แนวคิดว่าเอ้ยที่ดินไม่จำเป็นต้อง
ต้องจ่ายตังค์
ต้องจ่ายตังค์ใช่ครับ
อ่า
ก็สร้างหลังที่สองที่สามก็หกเดือนครับโอน
ครับ อืมสองสามใช้เวลาหกเดือน
ใช่ครับ
ก็คือไม่ได้จ่ายตังค่าที่ถูกไหม
ใช่ครับ
ไปคุยยังไงเขาถึงเชื่อ
ก็เขาเห็นหลังแรกแล้ว
อ๋อเขาเห็นผลงานแล้วว่าเอ้ยคุณทำจริงแต่แต่โดยเอาบอกตรงก็บุคลิกครูโต้เวลาเนี่ยเขาเขาคุยกับเราเนี่ยก็คือเขาไม่มีล็อกแรกเนี่ยหรอกไหมเขาเขาก็เรียกว่าบุคลิกแบบมั่นคงมั่นคงใช้คำพูดนี้บอกก็คือคนเชื่อได้อะไรประมาณนี้แล้วเห็นผลงานนะครับอ่าจากสองหลัง
ครับ สองหลังก็ไปเปลี่ยนอำเภอครับทำจากตอนแรกทำครับทำอยู่อำเภอปลวกแดงครับ
แต่ก่อนทำอยู่ไหน อ๋อนี่เราย้ายมาที่
ย้ายที่อำเภอนิคมพัฒนาครับ
นิคมพัฒนาแต่ตอนเราเป็นครูเราอยู่ที่ไหน
อยู่ที่อำเภอแกลงครับ
โอ้ที่เราไปมอบทุนเมื่อวานเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ใช้เวลาเดินทางปลวกแดงกับแกลงหรือว่าตรงเนี้ยนานไหม
ไปกลับก็ประมาณร้อยห้าสิบโล
ครับผม
เกือบทุกวันครับ
ไปทุกวันแล้วเราเราไปสอนตอนไหนอ่ะ
สอนเอาเวลานอกจากนอกจากการสอนครับ
อ่าอ่า
มามาดูโครงการ
ครับผมก็หอบกันมาสามคนเนี่ยนะ
สี่โมงครึ่งก็มากันสามคนครับ
สี่โมงครึ่งก็มา
ครับ
กว่าจะถึงก็ห้าโมงกว่าช่างเลิกหมดแล้ว
ใช่ครับ บางทีช่างสีสีขาดอย่างเงี้ยเราต้องไปซื้อสีให้เขา
อ่า เลิกโรงเรียนก็วิ่งไปซื้อสีแล้วก็เอามาให้เขาเคลียร์งานจนมืดกลับไปแล้วไปเรียนแล้วมาทุกวัน
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับมาต่อเนื่องครับ
โอ้ อ่ะพวกเราเห็นความอึดนะความลำบากเนี่ยความอยากอยากให้มันสำเร็จอ่ะไกลขนาดไหนก็ต้องทนนะครับนั่นคือจากสองหลัง
จากสองหลังก็มาอำเภอนิคมพัฒนา
อืม
สร้างอีกหนึ่งหลังเพื่อทดสอบตลาดว่าที่เราคิดมันเป็นไปได้หรือเปล่ามีลูกค้าหรือเปล่า
อืม ครับ
ครับความแตกต่างแต่ละพื้นที่ก็ราคาที่ดินแตกต่างกัน
อืม
ย้ายมาตรงนี้ครับ
อันนี้ใกล้เข้าใช่ไหม
เพื่อให้ได้ให้ให้เราได้เติบโต
ห้าห้า
ก็ขายหลังที่สี่
สี่ ครับผม
ก็ไปทำโครงการอีกแปดหลัง
อ๋อหนึ่งสองหนึ่งแล้วก็ขยับเลยทีเดียว
แปดหลังเลยครับ
แปดหลังเมื่อกี้ที่เราหลงทางไปใช่โครงการแรกอะนะ
ซอย ข้างๆพี่แหม่ม
อันเอาเออเออซอยตรงก่อนซอยพี่แหม่มนิดหนึ่ง
อ๋อ ใช่ไหมครับ อ๋อใช่ครับใช่ครับ
อันนั้นก็คือแปดหลัง
ใช่ครับใช่ครับ
พอแปดแล้วก็กระโดดไป
กระโดดมาอีกแปดครับ
อีกแปดอยู่ที่ไหนอยู่แถวนี้ป่ะไม่ใช่
อยู่ซอยแปดเนี่ยแหละครับเลยไปหน่อยหนึ่ง
ซอยแปด เลยไปอีกนิดนึง
อ๋อเลยไปอีกนิดหนึ่งก็คือเข้าไปอีกนิดหนึ่งอ๋อซอยแปดคือซอยเมนตรงนี้จะแบบหน้านี่นะฮะโอเคแล้วก็ถัดจากแปดหลังนั้นก็มาตรงนี้เลยหรือเปล่า
ครับ ครับ ซอยเมนเมนตรงนี้ครับ แปดหลังตรงนั้นก็
ขายที่ต่อให้เราอย่างเงี้ย
อ๋ออยู่ที่เดิมนั่นน่ะ
เราผมไปเปิดซอยครับอาจารย์ครับ
อ่าเอาไปเปิดซอย
เป็นป่าหญ้าอย่างเงี้ย
ไปเปิดซอย
อ่า
แล้วก็ญาติพี่น้องเขาก็ขายให้ทีละไร่ละไร่แล้วก็ทำมา
กี่ได้กี่ได้กี่หลังตรงนั้นจากแปดแล้วก็
เก้า
นี่แปด
ไป
รวมในซอยนั้นยี่สิบเก้า
รวมในซอยนั้นยี่สิบเก้าหลัง
อ๋อเป็นยี่สิบเก้าหลัง
แต่โชคดีที่ที่ดินอ่ะแบ่งมาหมดแล้ว
อ๋อเขาแบ่งให้แล้ว
สามปีเหมือนเหมือนแบ่งให้ผมเลยทั้งหมดเลยครับ
โอ้เขาแบ่งไว้เป็นล็อกเป็นล็อกให้เราแล้วแล้วเขาก็ยกขายให้เราคนเดียวเลย
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วราคาเขาเขาอัพขึ้นไหมครั้งที่สองครั้งที่สามหรือว่าราคา
เออมีมีครั้งครั้งที่สามอัพขึ้นครับ
แต่ว่าครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเท่ากัน
เข้ากันครับ
อ๋อเขารู้แล้วว่าให้คุณกำไรเยอะนี่หว่าเลยประมาณนี้ไหม
ครับ <laughs> ครับ
<laughs> นะครับแล้วมาตรงนี้ก็คือจากยี่สิบเก้าแล้วก็มา
มาอีกตรงนี้ครับ
ตรงที่เราอยู่นี่นะฮะตรงที่เราอยู่นี่ก็เป็นทั้งหมดสามล็อก
สามล็อกครับ
ล็อกละอ่า
ล็อกละหนึ่งไร่ครับ
ล็อกนี่นี่คือพวกเรานั่งอยู่เนี่ยนะฮะพวกเราดูซ้ายขวานะข้างหน้าหลังก็คือว่าข้างหลังเราเป็นสามหลังข้างหน้าก็เป็นสามหลังนี่คือไร่หนึ่งใช่ไหมครับ
แล้วหกหลัง
ใช่ครับใช่ครับ
ไร่หนึ่งก็จะได้ทั้งหมดหกล็อกตัวนั้นนี่กว้างกี่เมตรนะฮะคุณโต้
แปดเมตรครับทำแปด
ตัวหนึ่งนี่แปดเมตรมาตรฐานเลยนะครับตกเหลือล็อกละกี่ตารางวา
ครับ ห้าสิบสี่ครับ
ห้าสิบสี่ตารางวาเท่ากันหมดเลย
เท่ากันหมดเลยครับ
เป๊ะเลยนะฮะ
เป๊ะเลยครับ
อ๋ออยู่ตรงนี้เป็นหนึ่งล็อกข้างหลังเราอีกล็อกหนึ่ง
ใช่ครับ
ถัดไปอีก
หนึ่งล็อกครับ
ล็อกก็เป็นทั้งหมดสิบแปดหลังสิบแปดบวกยี่สิบเก้าบวกแปดบวกสี่เป็นเท่าไหร่ละพี่เคียง <laughs> ช่วยคิดเมื่อกี้เรานับได้ทั้งหมดเก้าสิบกว่าหลังนะเก้าสิบสองหลังแล้วนะครับสำหรับครูโต้แล้วโอนกันแหลกลานเลยนะต้องบอกว่าครูโต้โอนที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 เลยนะฮะแต่จะเป็นเหมือนที่พวกเราบอกหรือเปล่าไม่รู้นะฮะความหมายคือพวกเราบอกว่าเวลามีปัญหาเราไม่บอกใคร <laughs> เราบอกตอนที่โอนอย่างเดียว <laughs> เป็นอย่างนี้ป่ะถามถาม
หลังหลังที่หลุดไม่บอกครับ
อ๋อหลังที่หลุดไม่บอกหลุดแล้วเนี่ยไม่โพสใช่ไหมฮะ
ไม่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 มีคนครับ
อ๋อไม่โพสนะฮะบางคนบางคนผมเห็นเล็งที่ดินไว้อย่างดีเลยนะฮะโพสล่วงหน้าเลยดีใจจะได้ที่ดินแปลงนี้พอไปถึงปั๊บมีคนตัดหน้าตอนที่คุณโพสดีเลยเขาไปซื้อเรียบร้อยแล้วอยู่แถวนี้นะฮะไม่บอกว่าเป็นใคร
ครับ อ๋อ ครับ
มีคนเริ่มเดือดร้อนแล้วมีคนเริ่มเดือดร้อนแล้วอ่าเล่าให้ฟังหน่อยว่าครูโต้เราเป็นครูครูสอนวิชาอะไรนะครูโต้
ผมจบเอกพละศึกษาครับ
พละศึกษาก็สอนพละครูปุ๊กสอนวิชา
ภาษาไทยอะค่ะ
ภาษาไทยกับเอกพละศึกษาแล้วไปยุ่งกับงานก่อสร้างครูโต้ใช้วิธีไหนหมายถึงว่า
เรียนรู้ เรียนรู้ครับ
เรียนรู้
ทุกอย่างมันเรียนรู้ได้
อ่า
เอ่อเรียนรู้จากตำราก่อนก็ศึกษาความรู้เรื่อยๆตอนนี้มี
ครับ
YouTube มี Google มีอะไรก็ศึกษาไป
อ่า ครับ
แล้วก็เรียนรู้จากการทำลงมือทำจริงๆครับ
สำคัญมาก
สำคัญมากครับ
อืมอืมอืมครูโต้ตอนนี้คือจ้างเหมาเบ็ดเสร็จหรือว่าเราจ้างค่าแรงหรือเราจ้างอะไรตอนนี้หมายถึงว่าระบบการจัดการเรื่องการก่อสร้าง
ระบบการจัดการตอนนี้ก็คือ
เฉพาะก่อสร้าง
เอ่อซื้อของเองครับ
อ๋อยังซื้อของเองทั้งหมดเลยเหรอฮะ
ใช่ครับซื้อของเองแล้วก็จ้างเฉพาะค่าแรง
ครับผมช่างกี่ชุดตอนนี้
เอ่อ
เดียวนะคะแต่หลายทีมค่ะอาจารย์
ฮะ
<laughs> ชุด
อ๋อเราเราดิวกับหัวเดียวเลยใช่ไหม
แบ่ง ครับชุดเดียวครับแต่หลายทีมครับ
แต่เขาจะมีลูกน้องเขาอีกหลายทีม
ใช่ครับหลายทีม
อืมตอนนี้เราก็ขึ้นอยู่ตรงนี้อย่างเดียวครับผม
ใช่ครับ แล้วข้างข้างบนอีกตอนนี้ก็
ข้างบนเริ่มแล้วใช่ไหม
เริ่มแล้วครับ
เริ่มแล้วค่ะ
กี่หลังนะข้างบน
สิบหกค่ะ
สิบหกหลัง
สิบหกหลัง
ครับ
ก็คือตอนนี้มีอยู่สอง site ที่ on the job หมายถึงว่ากำลังทำอยู่
ใช่ครับ
อ๋อมีสอง site นะครับก็
มีอีกไซส์หนึ่งครับอยู่อีกซอยหนึ่งครับ
อยู่ระหว่างซอยสี่กับซอยสามอะค่ะ
อันนั้นกี่หลังคุณโต
สิบสาม
อ๋อนั่นก็ขึ้นพร้อมกันเลย
ครับ ครับครับ
ก็คือตอนนี้กำลังอยู่ใน process การก่อสร้างทั้งหมดสาม site
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้เก่งมากใช้วิธีการจ้างค่าแรงทั้งหมดเลยเป็นช่างชุดเดียวเลย
ใช่ครับ ช่างชุดเดียวแต่ละแต่แบ่งซอยย่อยหลายชุดครับ
อืม ครับผมก็เขาก็
แบ่งงวดงานแบ่งงวดงาน
แบ่งม้วนงานให้เขาวิ่งวิ่งเอา
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมพวกเราฟังมาหลายที่อาจจะมีวิธีการไม่แตกไม่เหมือนกันนะดังนั้นเป้าหมายพวกเราอันเดียวกันก็คือเป้าหมายทำยังไงให้ขายได้และโอนได้ส่วน ก่อนที่จะมาเป็นบ้านเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะฮะไม่เหมือนกันนะไปดูคนนี้อ่าไปดูพี่แหม่มพี่แหม่มบอกว่าจ้างเหมาค่าแรงไงพี่นนท์นึกออกมาไอ้ตัวนี้จ้างเบ็ดเสร็จเลยแต่พอมากูโตกูโตบอกซื้อของไปหาหลานหลานก็บอกซื้อของไปหาน้องบีน้องบีบอกจ้างหมดเลยแล้วแต่นะไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัวที่พวกเราได้เรียนรู้นะครับถามครูโต้อีกทีนี้เรื่องของการก่อสร้างใช้ระบบแบบนี้นะครับเรื่องของการตลาดก่อนการตลาดก่อนครูโต้
ครับ
ขายเองหรือใช้นายหน้าใช้โบรกเกอร์หรือใช้วิธีไหน
ใช้ทุกทุกวิธีทางทุกช่องทางดีกว่าครับ
ทุกช่องทาง
ทุกช่องทางครับ
ก็คือมีวิธีการไหนเราหยิบมาใช้หมด
ใช่ครับก็คือตามที่อาจารย์สอนก็คือภาษาของผมก็คือตลาดแตกแต่อาจารย์ก็คือโพนธนาดัง
อ๋อ
โพนธนาดัง
อ่า
ต้องให้คนในพื้นที่เนี่ยรับรู้ครับ
รู้จักเราให้ได้
รู้จักเราให้ได้ว่า
ครับผม
เราทำตรงนี้
อืมอ่าพวกเรากดติดตามเพจบ้านทารารัตน์ครูโต้ดูแลเองใช่ไหม
มี
ดูแลเอง
หรือครูปุ๊
ทำ
ค่ะเป็นแอดมินสอง
กดูแล
ช่วยกันนะช่วยกัน
ช่วยกันใช่ไหมฮะยิ่งบอกยิ่งอยากจะทำเองหมดเลย
ครับใช่ ทำเองครับ
ตอบลูกค้า
อ่าวิธีแรกก็คือขายเองแล้วจ้างลูกน้องเป็นพนักงานขายไหม
ไม่มีครับเอ่อแต่มีน้องมาช่วยครับมีน้อง
แล้วยังใช้วิธีก็คือใช้โบรกเกอร์ด้วยไหม
โบรกเกอร์
หมายถึงว่าพวกนายหน้าพวกรับขายบ้านเนี่ยใช้ไหม
ใช่ครับ
ใช้เยอะไหม
open เลยครับเปิด open ครับ
ใครมามาเลย
มาเลยครับ
ขายได้หมด
ได้หมดครับ
อ๋อ โอเคนะครับก็เอาง่ายๆก็คือใช้ทุกอย่างนะครับจริงๆอธิบายพวกเรานิดหนึ่งว่าเวลาพวกเราใช้ทุกอย่างเนี่ยความหมายคือในการสื่อสารการตลาดมันจะมีอยู่คำหนึ่งก็คือการสื่อสารการตลาดเชิงบูรณาการถ้าเราจะเข้าสู่วิชาการได้จริงนะฮะก็คือเราใช้ทุกช่องทางที่จะทำให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายของเราให้ได้แล้วก็ทำด้วยความถี่ทำด้วยความที่จะโดนใจผู้คนนะฮะอันนี้ก็ทำให้ช่วยในการขายนะครับใช้งบค่อนข้างที่จะพอสมควรอยู่
ใช่ครับ
อ่าก็ก็น่าจะทุ่มกันระดับหนึ่งอยู่นะครับถึงจะทำให้สามารถขายได้นะครับมันก็เป็นส่วนหนึ่งของต้นทุนของพวกเรานะครับทีนี้กลับมาอีกนิดนึงในเรื่องของวิวัฒนาการทางการเงินตอนแรกก็ยืมยืมพี่น้องแล้วมันก็คือโตมาเองเลยใช่ไหมหรือว่าเราต้องใช้แบงค์ใช้แหล่งทุนอะไรไหมทุกวันนี้
เออ
ขึ้นเยอะเลยตอนนี้สามไซส์แล้ว
เออที่โครงการจะไม่ได้ใช้แบงค์ครับ
ไม่ใช้แบงค์เลย
ไม่ใช้แบงค์
ทุกวันนี้ก็ยังไม่ใช้
ครับยังไม่ตอนนี้ไม่มีแบงค์ครับ
ยังไม่มีแบงค์
ครับ
ทำยังไงขายหนึ่งสร้างสองขายสองสร้างสี่
เออผม concept ผมนี้ครับหมายความว่าเราปลูกครับ
อ่ะ ครับ
ต้องรอผลผลิตเราจะให้ผลผลิตหนึ่งลูกออกมาเลยเนี่ยผมก็ยังไม่กินครับผมจะเอาต้นไม้ไปเพาะพันธุ์เรื่อยๆให้มันเติบโต
อืม อ่ะ อืม ครับ
แล้วก็วันหนึ่งอ่ะต้นไม้เนี่ยมันแข็งแรงพอแล้วถึงอายุมันพอเนี่ย
อ่า
มันก็จะให้ผลผลิตเราเอง
อืม
พูดไงครับ
ถูกแล้ว
ครับ
ก็คือว่าลูกที่มันออกมาแรกๆเราอย่าไปกินมันหมายถึงว่าเราก็เอาไปเพาะพันธุ์ต่อความหมายก็คือว่าเงินที่เราได้กำไรหลังแรกหลังที่สองเราอย่าเพิ่งใช้เราก็เอาไปลงหลังที่สามที่สี่ที่ห้าถูกไหม
ครับเราอาจจะ
ถึงเมื่อไหร่ที่มันเยอะจริงๆเนี่ยพอมันเยอะมากๆเราจะหยิบมาใช้มันก็ไม่เป็นไร
ใช่ครับ
ตอนนี้ถึงเวลาหยิบมาใช้ยัง
มีบ้างแล้วครับเก็บมาบ้างครับ
เก็บมาบ้างแล้วที่ถามว่าใช้หรือยังตอนนี้ก็ไม่ใช่บ้างใช้พอสมควรก็คือเริ่มเริ่มสร้างบ้านตัวเองใช่ไหม
ครับ สร้างบ้านตัวเองครับ
เสร็จยังตอนนี้
เก็บรายละเอียด built-in ครับอาจารย์ครับ
เก็บรายละเอียด built-in เบ็ดเสร็จทั้งค่าที่ดินทั้งอะไรงบน่าจะพอสมควร
ออกออก <laughs> ออกอากาศ
ออกอากาศ หลักสิบ up ไหม
สิบ up ครับ
สิบ up อ่ะที่เล่าให้พวกเราฟังนี่ก็ความหมายว่าคนที่เป็นครูก่อนที่จะเริ่มต้นก็ต้องกู้เงินสหกรณ์หยิบยืมจากพี่น้องมาทำใช้เวลาจริงๆจังๆก็ตีว่าตั้งแต่เริ่มต้นก็ห้าปีเนาะแต่ทำจริงๆน่าจะประมาณสักสี่สามปี
ครับห้าปี สามสามปีครับ
ทำจริงจังสักสามปีก็สามารถที่จะมีบ้านอยู่ในมือถึงเก้าสิบกว่าหลังนะฮะแล้วก็โอนไปแล้วโอนไปแล้วเท่าไหร่นะ
ห้าสิบหกหลัง
ห้าสิบหกหลังโอ้เป็นคนที่จำตัวเลขแม่นห้าสิบหกหลังนี่เขาเริ่มที่จะเก็บกินผลไม้บางส่วนได้แล้วเพราะว่าลำต้นแข็งแรงแล้วแล้วก็เติบใหญ่มากๆแล้วนะครับดังนั้นนี่คือสิ่งหนึ่งที่กำลังกลับมาให้รางวัลชีวิตของตัวเองไม่กู้ด้วยใช่ไหมบ้านอย่างนั้น
ครับ ไม่กู้ครับไม่กู้
ไม่กู้ด้วยนะฮะสิบอัพที่สร้างบ้านเป็นพูลวิลล่าอยู่สำหรับครอบครัวตัวเองนะครับก่อนหน้านี้ก็ซื้อบ้านอยู่หรือเปล่าหรือว่าอยู่บ้านเช่าหรือไง
อยู่บ้าน
บ้าน
บ้านแฟนบ้านแฟน
อ๋ออยู่บ้านแฟนยังอยู่กับพ่อแม่อยู่ใช่ไหมฮะยังอาศัยพ่อแม่อยู่นะครับตอนนี้ก็จะมีบ้าน
ใช่ครับ
เป็นของตัวเองแล้วนะครับ
ใช่ครับใช่
วันนี้ก็เป็นเรื่องที่เล่าให้พวกเราฟังได้คำตอบหมดแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นกระบวนการงานก่อสร้างกระบวนการเรื่องของการเงินแล้วก็กระบวนการในเรื่องของการตลาดทั้งหมดเลยนะครับก็ไม่ได้มีอะไรยากนะก็แค่พวกเราจับรู้ประมาณนี้นะครับโอเคถ้าอย่างนั้นสุดท้ายนะฮะก็อยากจะก่อนที่พวกเราจะลองไปดูในบ้านกันนะดูผลงานดูฝีมือของครูโต้ครูปุ๊กกับน้องคอปเตอร์นะฮะเป็นผู้ช่วยที่แข็งแรงไปไหนก็เห็นหน้านะครับอยากให้ทางครูปุ๊กกับครูโต้ฝากแนวคิดให้กับพวกเราที่เป็นคนกำลังสร้างตัวอยากประสบความสำเร็จเนี่ยเรามีหลักยึดอะไร
เออผมจะคิดอย่างนี้ครับเออคนเราอะเวลาเดินไปครับมันจะมีไม้อยู่ท่อนหนึ่งที่เอาไว้ก้าวข้ามทุกอุปสรรคเราจะเจอหน้าผาอยู่ตลอดเวลาครับเพราะฉะนั้นไม้ชิ้นนี้ก็คือความรู้เอ่อประสบการณ์
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ connection อะไรต่างๆนะครับ
ครับ
ทำไม้เราของเราเนี่ยให้ให้แข็งแรงเวลาเจอหน้าผาเนี่ยเราจะเอาไม้เราอะพาดก้าวข้ามไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งไปให้ได้ครับก็คือให้ให้เราเนี่ยสั่งสมประสบการณ์ความรู้แล้วก็ทักษะต่างๆเนี่ยครับ
อืม
connection เพื่อให้เราเนี่ยก้าวข้ามไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
อืม
ให้ได้ครับ
ครับผมครูปุ๊กมีอะไรเสริมไหมฮะ
ก็จริงๆก็ส่วนใหญ่จะเป็นโต้ที่นำอะค่ะอาจารย์หนูก็คอยช่วยเหลือบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ครับผม
ก็อาศัยแบบผลักดันแล้วก็คอยดึงเอาไว้อะไรเงี้ยค่ะก็
อ๋อทั้งพันดันทั้งดึง โอเคฮะ
มีผลักค่ะมีดันแล้วก็ดึงถ้าแบบเยอะเกินเราก็ดึงอะไร
อ๋อจะได้ให้เดินแบบ smooth ที่สุดเป็นคอยคนอยู่เบื้องหลังอีกทีหนึ่งนี่คือครูปุ๊กนะฮะผมกลับมาที่ครูโต้แนวคิดทิ้งท้ายเมื่อกี้นิดหนึ่งอธิบายพวกเราฟังพวกเราเคยเห็นภาพคนแบกไม้คนหนึ่งไหมฮะไม้เนี่ยถ้าเรามองว่ามันเป็นภาระมันหนักเราก็รู้สึกว่ามันเป็นภาระของชีวิตแต่ไม้ที่เราแบกไปเนี่ยมันจะยาวๆแข็งแรงเนี่ยพอเราเดินไปถึงช่วงที่มันมีหุบเหวขวางหน้าเราสามารถที่จะเอาไม้ที่เราแบกเป็นภาระมาเนี่ยวางพาดแล้วเราก็ก้าวข้ามตรงนี้ไปได้นี่คือข้อเปรียบเทียบอุปมาอุปไมยที่ครูโต้บอกพวกเราว่าไม้ชิ้นนี้ก็คือพวกเราอย่าทิ้งเพื่อนอย่าทิ้ง
ใช่
connection อย่าทิ้งที่คนที่รู้จักเราต้องมีพรรคพวกมีเพื่อนฝูงไว้เยอะๆแล้วอย่าลืมที่จะศึกษาหาความรู้ตลอดเวลาทุกวันนี้ครูโต้ก็ยังเรียนรู้ตลอดเวลาเราจบอะไรมาไม่สำคัญครูโต้จบครูพละมาครูปุ๊กจบภาษาไทยแต่ทุกวันนี้กลายเป็น developer ที่ประสบความสำเร็จอย่างมั่นคงอาจารย์ใช้ว่าอย่างมั่นคงเพราะเขาไม่ได้เป็นหนี้ธนาคารแม้แต่บาทเดียวนะครับตอนนี้หนี้ข้างนอกก็น่าจะจ่ายหมดแล้วเรียบร้อยนะ
เหลือหนี้รถค่ะ
ผ่อนรถครับผ่อนรถ
เหลือหนี้ผ่อนรถแล้วค่ะ
อ๋อ หนี้ผ่อนรถนี่พอเป็นกระสายา
ครับ
นิดนิดหน่อยหน่อยนะฮะไม่เป็นไรนะครับถือว่าสร้างเครดิตเอาไว้นะครับวันข้างหน้าเขาอาจจะเติบโตด้วยการก้าวเข้าไปใช้เลเวลเลในการกู้ยืมก็สามารถที่จะทำได้เพราะตอนนี้เขามั่นคงแข็งแรงทั้งประสบการณ์ความรู้ connection ทุกองค์ประกอบแล้วนะครับวันนี้เราต้องขอบคุณสำหรับครูโต้ครูปุ๊กน้องคอปเตอร์นะฮะที่สละแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับสละเวลาในการแบ่งปันสิ่งดีให้เรากับที่โครงการที่เป็นผลงานที่จับต้องได้จริงๆของครูโต้แล้วก็ครูปุ๊กแล้วก็น้องคอปเตอร์นะครับผมอยากให้พวกเราที่กำลังชมอยู่ช่วยปรบมือขอบคุณดังๆก่อนที่เราชมนะฮะ โอเคครับผม ดังนั้นต้องขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ